ส่องเลยนางเอกคนใหม่กัสไบร์ทวินใครคู่ใครกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีทองของพวกเขาจริงๆ สำหรับนักแสดงหนุ่มไบร์ทวชิรวิทย์วิน เมธาวิน และกัสคณาวุฒิที่แจ้งเกิดจากกระแสซีรีส์วายจนโด่งดังมีแฟนคลับมากมายทั่วเอเชีย ด้วยกระแสที่มาแรงมากๆของทั้งสามหนุ่มทำให้ตอนนี้มีงานรุมเพียบแทบไม่ได้หยุดพัก ล่าสุดกำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่ โดยกัสคณาวุฒิได้ประเดิมบทพระเอกเป็นครั้งแรกหลังเซ็นสัญญากับช่อง สาม ในละครเรื่องมัดใจยายซุปตา ที่งานนี้ได้ประกบคู่กันครั้งแรกกับนางเอกรุ่นพี่อย่างเจนนี่อาภัสนาป้องเพชร ขณะที่วิน เมธวิน ก็มีกระแสข่าวว่ากำลังจะได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวในละครเรื่องใหม่ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และมีแววๆว่าจะได้คู่กับนางเอกอิสระอย่างมินพิชยา แต่จะจริงเท็จอย่างไรต้องติดตามต่อไปปิดท้ายด้วยไบร์ทวชิรวิทย์มีกระแสข่าวลือสนั่นว่ากำลังจะมีผลงานละคร และได้ประกบคู่กับนางเอกพันล้านอย่างใหม่ดาวิกา งานนี้สาว